นักเรียนนักศึกษานะคะ บินมายุโรปนะคะกับ Lufthansa นะคะด้วยค่าโดยสารสำหรับนักเรียนนักศึกษาโดยเฉพาะน่าเสียดายนะคะ ตอนนี้เนี่ย พี่ก็ไม่ได้เป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> มันเลยจุดนั้นมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษา แล้วก็กำลังหาตั๋วเดินทางบินมายุโรปนะคะ พี่อยากจะแนะนำเนาะให้ลองบินกับ Lufthansa ดูเพราะว่าอะไร ไม่ว่าจะเป็นตั๋ว one way นะคะ หรือว่า round trip มันจะได้ค่าโดยสารสำหรับนักเรียนโดยเฉพาะนะคะ จะต้องมีการไปลงทะเบียนก่อน จะต้องมีการไปแบบว่าไปยืนยันก่อนว่าเราเป็นนักเรียนจริง ๆนะคะ แต่อันนี้บอกเลยว่าคุ้มจริง ๆ แล้วพี่เนี่ยในฐานะที่แบบว่าก็เคยเป็นนักเรียนมาก่อนนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนบอกเลยว่า เราก็บินกับ Lufthansa ไปเยอรมัน ประสบการณ์มันก็เลิศ มันก็ดีนะคะ การบริการอะไรอย่างเงี้ยคือถูกใจนะคะ และที่สำคัญที่สุดจะบอกเลยว่าตอนเป็นนักเรียนนักศึกษา เวลาเราจะมายุโรปอะค่ะ สมมติว่ามาเรียนใช่ไหมคะ สัมภาระเราจะเยอะ ของเรามันจะเยอะมากๆ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะอะไร กระเป๋าเดินทางเช็คอิน 2 ใบ ฟรีนะคะ 23 กิโลต่อใบ คือน้ำหนักมันพี่ว่าถ้าของเยอะกว่านี้แปลว่าเราเป็นคนของเยอะแหละ พี่ว่าอันเนี้ยพอละสำหรับพี่นะ ในฐานะที่เคยเป็นนักเรียนมาก่อนรู้สึกว่าจำนวนกระเป๋านะคะกับ น้ำหนักเนี่ยที่ให้เนี่ยถือว่าสมเหตุสมผลมากๆนะคะ ก็ใครก็ตามนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะหากกำลังหาตั๋วโดยสาร แล้วไม่รู้ว่าจะบินกับสายการบินไหนจริง ๆนะคะ หาแล้วก็แบบเฮ้ยมันไม่รู้เลยแม่จะไปกับสายการบินไหนดีปวดหัว มาบินกับ Lufthansa สิคะ ย้ำอีกรอบนะคะ นักเรียนนักศึกษาบินมายุโรปกับ Lufthansa ด้วยค่าโดยสารสำหรับนักเรียนนักศึกษาโดยเฉพาะ แต่ต้องเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ เป็นแม่บ้านอังกฤษอย่างพี่ไม่ได้แล้ว ลาแล้วสวัสดีค่ะ บาย.